สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายดีนะครับ บน Amazon กับ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ คลิปนี้อาจจะมองดูว่าเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนไม่คิดนะ แต่ผมมองว่า ต้นทุนจริง ๆ ถ้าทำจริงๆใช้น้อยมากนะครับ แล้วถ้าเกิดมันขายได้นี่ผมดูแล้วว่ามันก็อยู่ยาวๆได้เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนคุณนะฮะส่งออก Amazon แบบลงทุนต่ำทดลองก่อน แล้วถ้ามันขายหน้าเนี่ยบอกเลยว่านะฮะกำไรในแต่ละเดือนเนี่ยรวมๆกันจากการเริ่มต้นลงทุนแค่หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดขยันลงเพิ่มสินค้าเพิ่มสินค้าให้ได้ สามสิบ ชิ้นนะฮะกำไรหลักแสนเป็นไปได้บน Amazon ครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องเลยนะครับ ผมก็ใช้เครื่องมือนะฮะ Jungle Scout นะครับ ในการหาสินค้าผมก็เจอตัวหนึ่งครับ เป็นชุดเด็ก แต่เป็นเด็กแบบเป็นเชฟนะครับอ่าสังเกตนะ รายการอาหารพวกนี้คุณติดกันไหมชุดนี้นี่ currently unavailable เลยนะ และเป็นแบบชุดที่แบบ basic มาก ๆ เลยครับ เห็นไหม แต่ผมมองว่าที่มันเพิ่มมูลค่าคือมันมีหมวกด้วยอ่าเพราะฉะนั้นรายการอาหารสังเกตครับ เป็นรายการที่ดังมากนะฮะ เมืองไทยก็ฮิต ผมยังติดเลยช่อง YouTube บางทีว่างๆ ก็นั่งติดตามนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่อยากเป็นเชฟชุดอะไรพวกนี้มันน่าสนใจนะครับ ผมก็เลย คิดคำว่า kid apron and chef hat อะไรพวกนี้ก่อนนะครับ เนี่ยปุ๊บ แต่ผมก็ลองเอาเชฟออก มันก็จะมีคำ search คนนี้ครับ kid apron and hat นะครับ พอได้คำแล้วเราก็ไปเช็คที่ที่ Keyword Scout ของ Jungle Scout นะครับ ไอ้คำที่ผมคิดเนี่ยมีคน search แค่ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด คนครับ แต่ว่าอันนะ chef hat นะครับ kid apron นะครับ มีคน search อยู่ แปดพันหกร้อย นะฮะ อ่า แล้วก็มากดที่ kid apron นะครับ ก็คือชุดเด็กนี่แหละนะครับ ที่เป็นชุดเชฟนะครับ อ่ะ เรามาดูกันครับว่าขายดีไหมนะฮะ เราจะไม่นับตัวสปอนเซอร์นะครับ ตัวที่ไม่สปอนเซอร์ถ้า rank ranking นะฮะ ต่ำกว่า สี่หมื่น ถือว่าดีนะฮะ นี่ rank ห้าร้อย rank สามพันเก้าร้อย นะฮะ ถือว่าดีนะครับ ต่อมา อ่า ชิ้นนี้แถวนี้นะฮะ rank ไม่เกิน สี่หมื่น เลยนะฮะ คืออาจจะไม่ได้ peak มากขนาดหลักร้อยหลักพัน แต่ถ้าอยู่หลักพันหลักหมื่นต้นๆ สองหมื่น สามหมื่น ไม่เกิน สี่หมื่น ถือว่า perfect เลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้หลุดไปแสนกว่าหน่อยนะครับ แต่กำไรดีนะ เออกำไรต่อชิ้นก็ดีอยู่นะ อ่ะแล้วแสนกว่านี้ขายได้วันละสี่ตัวจริงๆ ถ้าเราทำจริงๆนะ ขายออกวันละสี่ชิ้นต่อหนึ่งสินค้านี่สำหรับผม happy แล้วนะ อย่าลืมนะฮะ เราทยอยลงทุนไปเรื่อยๆ จนมีสัก สามสิบ สินค้า ขายได้วันละสี่ตัวคูณคูณดูนะอันนี้คูณขำๆนะ สมมุตินะ วันละสี่ตัวคูณ สามสิบ item นะครับ ต่อวันนะฮะ แล้วก็คูณกำไรสัก สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับ ต่อชิ้นนะครับ ขายฝรั่ง แล้วก็คูณต่อเดือนหนึ่งนะครับ คุณทำเงินได้ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแล้ว แล้วก็การลงทุนเริ่มต้นของแต่ละ product นะครับ ลงทุนสัก สิบ ชิ้นพอ อ่า แต่ว่าตัวนี้อาจจะต้องแบบไปตัดผ้าอะไรนิดนึง แต่ว่าถ้าใครเป็น แม่บ้านนะฮะ ตัดผ้าได้ หรือตัดแบบเบสิกก็ได้อย่างตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย ขายได้วันละ สามสิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ต้นทุนมาเหลือที่เรา หกจุดแปดสี่ ดอลลาร์นะครับ ผ้ามันเบาอยู่แล้วนะครับ หักต้นทุนผลิตในเนี้ย ตัวนี้ไม่แพงเลยนะครับ มีกำไรแน่นอน ดูแล้วก็ ถือว่า ส่วนตัวผมมองว่ามีกำไรแน่นอนนะ มีกำไรแน่นอน น่าทำครับ ต่อมาครับ อีกคำหนึ่งก็คำยาที่ผมเสิร์ชนี่แหละ ที่มีคน หกร้อย กว่าคน <laughs> คือเพิ่มมูลค่าด้วยด้วยที่มันเป็นเซตที่มันเซตที่มันมีหมวกด้วยไงครับ อืม นะฮะ ดูเดี๋ยวขายได้วันละ สองร้อย กำไร สี่ เหรียญ โอเคอยู่นะ กำไร แปด เหรียญเลยเห็นไหม ลายอย่างนี้นะครับ โอ้แต่นี่สปอนเซอร์มานะ แต่ก็ยังขายดีอยู่นะครับ นี่มีหมวกด้วยนะฮะ ใช้ได้นะ พอสร้างหมวก พอมีหมวกแล้วมันสร้าง value ให้กับ product สามารถอัพสินค้าได้ นี่เป็นรูปไดโนเสาร์นะฮะ ดูที่เป็นยังไง แต่นี่เน็ตมันไม่ได้ออกมานะครับ แต่เหลือห้าเล็บแปลว่าขายดีอยู่นะ แต่กำไรเป็นยังไง ขายของเราไม่ดูแต่ขายดีอย่างเดียว อันนี้ตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้กำไรดีนะ ลายอย่างนี้ ลายง่ายๆนะฮะ อ๋อ เป็น เป็นรูป เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปสัตว์ปะ เป็นเม่นนะฮะ เป็นเต่าทอง อ่า ลายอย่างนี้นะครับ ลายหวานๆนะครับ อืม นะ ชิ้นนี้ลายเหมือนสวยนะ แต่ว่าขายถูกไปนิดนึงนะฮะ ผมมองนะ อืม ต้องเอาที่มันมีกำไรด้วยนะครับ นี่ขายเป็นเซตเลย สี่ตัวนะครับ สี่สี แต่ถ้าเป็นเซตก็ต้องลงทุน แต่ว่ามันไม่มีลายอะไรเลยไง อ่า เนี่ยพื้นๆอย่างนี้เลยเห็นไหม ขาวๆเลยอะ เนี่ย เน็ตออกมาหกเหรียญ หกเหรียญนี่มีทุนเหลือแน่นอน อ่ะ เรามาดูหน่อยครับว่าตลาดนี้เป็นยังไงครับ Kid Chef นะครับ Kid อ๋อ ไม่ใช่ Kid Chef Kid Apron นะฮะ จะขายดีมากช่วงปลายปีนะครับ นี่นะ ซึ่งถ้าเทียบเป็นปลายปีแล้วปลายปีนี้พุ่งปรี๊ดเลยนะครับ อืม แต่ระหว่างปีเพราะว่าตอนนี้มันก็ปลายปีแล้วใช่ปะเดี๋ยวมันก็จะลงนะฮะ ระหว่างปีก็จะประมาณ สองหมื่น กว่าๆปีนี้น่าจะประมาณ สามหมื่น นะครับ แต่ขายไปเรื่อยๆก็ปลายปีผมมองว่าธุรกิจนี้เหมาะกับบ้านเราเพราะบ้านเราเก่งเรื่องผ้าเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ต้นทุนไม่น่าจะสูงมาก ใครตัดเองได้นะครับ ก็ลองน่าทำดูเหมือนกันนะครับสำหรับธุรกิจนี้แต่เน้นไปตลาดเด็กดูก็ได้นะครับ อืม นะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะฮะ แล้วก็หากสนใจเรียนกับเรานะครับ Amazon แบบจับมือทำนะฮะ เริ่มลงทุนต่ำได้ส่งออกไปตลาดอเมริกานะครับ เริ่มลงทุนได้ที่หลักร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็การันตีคืนเงินสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะฮะ ถึงไม่เรียนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ oatonline ง่ายๆครับเพื่อนๆ หากคุณเห็นคลิปนี้บน YouTube ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ oatonline ด้วยนะครับ หรือช่องทางอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับขอบ